ครับ สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับผมนะครับไปนะครับ กับรายการ OKK Bike Review นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เป็นรถลูกค้านะครับGiant Trinity นะครับ ปี 2021 นะครับ สี Rainbow Black นะครับ ก็อยากจะเอามารีวิวให้ลูกค้าท่านอื่น หรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยได้รู้จักกันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ความพิเศษหลายอย่างนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างตัวต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นตัวไตรนะครับ ก็มีทั้งตัวไตรทั้งตัว TT นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงความแตกต่างด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไซส์ S นะครับ ก็ ลักษณะพิเศษของตัว Giant Trinity ตัวนี้เนี่ย คือท่อเนี่ยเขาจะ เป็นท่อลักษณะตรงนะครับ แบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นท่อเดียวกัน แล้วก็วิ่งเฉียงขึ้นมานะครับ ซึ่งGiant เนี่ยเลือกใช้ท่อตรงเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ stack ด้านท่อนอนด้านบนเนี่ย มันสามารถมีลูกเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ ก็แล้วก็เรื่องของ ความ aero ในการที่ซุ้มล้อเนี่ยมันใกล้กับล้อมากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นกรอบของล้อครับ เป็นจุดสามเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ ก็นี่เป็นลักษณะ เอกลักษณ์ของ Giant และกันของ Trinity นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูสีตัวนี้เนี่ยว่าสีตัวนี้พิเศษมากจริงๆนะครับสำหรับปี 2021 นะครับ ก็สำหรับ frameset เนี่ย frameset จะเป็นสีนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไตรหรือตัว TT นะครับ ก็จะเป็นสี Rainbow Black ก็คือ มองเผินๆเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็โลโก้สีเงินนะครับ ตัดกับสีมีลายเส้นสีเงิน แต่เมื่อออกโดนแดดแล้วเนี่ย จะเป็นสีรุ้งครับ เป็นประกายสีรุ้งทั้งคันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะครับ แล้วก็พูดถึงข้อแตกต่างนิดนึงนะครับสำหรับตัว TT กับตัวไตรนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ย ตัว TT เนี่ยจะไม่มีกล่องที่เรียกว่า bento box bento box เนี่ยออกแบบมาเพื่อสามารถเก็บพวกenergy bar energy gel นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นลูกอมนะครับ ก็สามารถเก็บอยู่ในกล่องนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง พวก junction ของเกียร์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็จะเก็บอยู่ในตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว TT เนี่ยเขาจะเรียบไปเลย พอมันเรียบไปเลยเนี่ยหมายถึงว่าคอด้านหน้านะครับ ตัว stack ด้านหน้าเนี่ยมันเรียบ ไปเลยนะครับ แต่ตัวไตรเนี่ยจะยกขึ้นมาระดับหนึ่ง และมีนะครับ มีอุปกรณ์เพิ่มอีกก็คือสามารถยกขึ้นไปได้อีกหนึ่ง step เท่ากับว่าตัวไตรเนี่ยให้มาถึง2 step ด้วยกัน และสูงกว่า ตัว TT นะครับ ในไซส์เดียวกันนะครับ แล้วก็ ชุดแฮนด์ที่เห็นแฮนด์ stem ที่เห็นอยู่ในคันนี้เนี่ย คือ ให้มากับรถเลยนะครับ cockpit ด้านหน้านี้เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับก็ทาง Giant เนี่ยจัดมาให้ครบเลยนะครับเป็น cockpit รวมถึงเบรกด้วยนะครับก้ามเบรกซ้ายขวานะครับให้มาหมดเลยแล้วก็ ตัวเบรกด้วยนะครับ เป็น เบรกแบบ จะเรียกว่า integrate ก็ได้นะครับเพราะว่าซ่อนอยู่ในตะเกียบนะครับแต่ ตะเกียบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างนะครับระหว่าง TT กับตัวไตนะครับ ตัวไตเนี่ยตะเกียบจะใหญ่กว่าแล้วก็เบรกเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเฟรมไปเลยนะครับแต่ตัว TT เนี่ยเขา จะเว้าตั้งแต่เบรกลงมาเนี่ยครับวิ่งลงมาเลยจะไม่มีนะครับก็คือตะเกียบเล็กกว่านั่นเองนะครับผมย้อนอีกนิดนึง base bar นะครับตัว cockpit ที่ให้มาเนี่ยของไตเนี่ยใหญ่กว่าของ TT นะครับตัว TT เนี่ยจะเล็กกว่านะครับ โอเคแล้วก็ พูดเรื่องตะเกียบไปแล้วนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งจริงๆไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าจะซ่อนอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เป็น เหมือน Aero Box เป็นเหมือน สามเหลี่ยมครับกล่องสามเหลี่ยม ให้มันเป็นวงนะครับเหมือนคล้ายๆกับประมาณ 1/4 ของล้อนะครับโค้งลงมาแล้วก็จะมีกล่อง เนี่ยฮะ กล่องตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็นี่เป็นข้อแตกต่างคร่าวๆนะครับระหว่างตัวไตรกับตัว TT นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้จริงๆจะมีกระติกน้ำนะครับ เป็นกระติกน้ำ aero คล้ายๆที่เขาเรียกเหมือนหัวจรวดนะครับแต่ทางคันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ใส่มานะครับลูกค้าใช้เป็น กระติกติดเบาะนะครับติดหลักอานนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบใครจะไม่ชอบนะครับก็ มีจริงๆมีกระติกน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็เป็นทรง aero เช่นกันนะครับก็คือมีกระติกน้ำ2จุดคือตรงท่อเฉียงแล้วก็ตรง ชุด base bar นะครับก็จะมีกระติกน้ำ2จุดนะครับแต่ตัว TT เนี่ยมีแค่จุดเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่คันนี้เลือกใช้กันสักหน่อยดีกว่านะครับชุดเกียร์เนี่ยคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็เป็นชุด Ultegra นะครับแล้วก็ มือเกียร์เป็น Dura-Ace นะครับเป็นมือเกียร์ TT แบบ Dura-Ace ของ Dura-Ace นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมีการใช้ตีนผีแต่งนะครับยี่ห้อวาวนะครับก็ราคาประหยัดย่อมเยานะครับอยู่ประมาณ 2,180 บาทคร่าวๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ มีการใช้วัตต์นะครับของ CJE นะครับก็ ถ้าใครที่สนใจวัตต์เนี่ยในราคาย่อมเยานะครับก็ CJE เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 9,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับแล้วแต่สเปคก็มีให้เลือกตั้งแต่ สำหรับ Shimano 4 รูสำหรับ SRAM สำหรับโรเตอร์นะครับขาต่างๆแกนต่างๆนะครับก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโดยคันนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นขาโรเตอร์แกน 24 นะครับก็เลยใช้ CG ก็ตรงรุ่นครับแกน 24 สำหรับโรเตอร์ 5 รูนะครับแล้วก็เลือกใช้ใบเป็นใบเดี่ยวของ SRAM X Sync นะครับหรือ SRAM Force นะครับ ก็ให้ความดุนะครับก็สำหรับคนที่ ต้องการลดน้ำหนักตัวรถแล้วก็ต้องการความแรงแล้วไม่คิดจะใช้ใบเล็กนะครับก็ อาจจะ ทำแบบคันนี้ก็สามารถทำได้นะครับโดยใบเนี่ยเป็นใบ 50 นะครับก็ ลูกค้าท่านนี้ก็รู้สึกว่าเพียงพอละสำหรับ จาน่านะครับ แล้วก็ ล้อเนี่ยล้อที่ใช้เนี่ยเป็น 88 ด้านหลัง 88 ข้างหน้า 60 นะครับแต่พอดีว่าอยู่บนแท่น นะครับก็เลยได้เห็นแต่ล้อหลังนะครับก็เป็นล้อสูตรจากทางค่ายวิปนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวเบสิกนะครับราคาอยู่ 20,900 บาทนะครับก็มีประกันแล้วก็มีของแถมตามที่ระบุในทางบริษัทนะครับระบุมาครบถ้วนนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงเราไปชมภาพ insert รวมๆของคันนี้กันนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับสำหรับ frameset นะครับก็อย่างที่บอกครับมีให้เลือก2แบบก็คือ 1 Rainbow Black สำหรับรถไตรก็จะมี option กระติกน้ำมี option base bar ให้นะครับแล้วก็ตะเกียบ แล้วก็ headset ที่มีขนาดให้เลือกนะครับสำหรับตัวไตรส่วนตัว TT ก็สีเดียวกันครับลักษณะเดียวกันลวดลายเดียวกันแต่ตะเกียบเล็กกว่าไม่มีกระติกน้ำด้านหน้าแล้วก็ base bar เล็กกว่านะครับแล้วก็ ขนาดของ headset เนี่ยมีไซส์เดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงไปชมภาพ insert ทั้งคันกันครับ